ถ่ายยังตั้ม
โอเคตายแล้ว
อ๋อโอเคครับ กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอาเหล่งครับแต่วันนี้ไม่ได้ไปรีวิวรถไม่ได้ไปสำนักแต่งอะไรต่างๆนะครับ วันนี้แค่อยากจะนำเสนอ มุมมองเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างผมก็เหมือนเป็นช่องทางในการสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์นะฮะวันนี้ก็มีการแจกของแจกอะไรนะตั้มนะแถวไหนนะวันนี้
ใช่ ร้านมะลิการยางครับ
ใช่แล้วบริเวณแถวฉลองนะครับผมคือต้องบอกด้วยนะเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับโควิดนะครับก็ทุกคนก็ได้รับผลกระทบกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ทางกลุ่มวัยรุ่นภูเก็ตหรือว่าทางมะลิการยางพี่แหลมโกกีน้องเกียรติอะไรพวกนี้ก็ได้รวมตัวกันนะครับรับของบริจาคหรือว่าใครที่มีทุนทรัพย์ก็บริจาคแค่เล็กๆน้อยๆถ้าบริจาคมากเดี๋ยวส่งผลกระทบต่อตัวเราเองไม่เอาแบบนั้นนะแค่เล็กๆน้อยๆก็แค่นี้ก็รู้สึกแค่ ภูมิใจแล้วอะพูดถึงอะ
ใช่ครับ
นะคือพวกเราก็ได้ช่วยอะไรกลับให้สู่สังคมแล้วก็ทางทีมงานของพี่ๆเขานะครับก็ได้รวบรวมรับของบริจาคอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็จะมีพวกข้าวสารปลากระป๋องมาม่าน้ำดื่ม ผมว่าแค่นี้คนที่ได้รับผลกระทบ ได้ไปรับตรงนี้ต่อชีวิตเขาได้หลายวันนะเฮ้ยจะบอกให้อย่ามองว่าเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมดรวมถึงตัวผมแล้วก็เพื่อนตากล้องด้วยมันก็รับผลหมดอะ ผลกระทบคือตกที่ทุกคน ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับวันนี้ตอนช่วงประมาณบ่าย 3นะครับของวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะมีการแจกของแจกอะไรต่างๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศโดยรวมก็แล้วกันนะฮะอาจจะไม่มีอะไรพูดมากนะครับคลิปนี้ไปรับชมรอยยิ้มเสียงขอบคุณเล็กๆน้อยๆที่ทำจุดประกายให้เราได้มีแรงทำงานต่อ แล้วก็ไปดูว่าทุกคนน่ะ หน้าตาทุกคนน่ะจะเป็นยังไง ผมว่าแค่นี้ตัวผมเองก็รู้สึกภูมิใจแล้วนะโอ้ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆลูกๆได้ดูกัน รอยยิ้ม คือคำตอบของวันนี้ โอเคนะเดี๋ยวเราไป ดูภายในดีกว่าว่า อะไรต่างๆเขาแจกเป็นยังไงมั่งตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน เย้ คำว่าความสุขของผมเหรอ ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่าอะไร แต่ณตรงหน้าที่ผมประสบพบเจอณตอนนี้ นี่ผมพูดได้เลยนะ ว่ามันคือความสุข อิ่มอกอิ่มใจ พูดไม่ถูก สิ่งเล็กๆสำหรับเราอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่เดือดร้อนก็ได้ใครจะไปรู้ ต่อให้พ่อแม่หิวขนาดไหน คนเป็นลูกต้องอิ่มท้องก่อนเสมอ คุณสบายแล้วนี่คุณก็พูดได้แต่สำหรับคนจนที่เขาต้องดิ้นรนสู้แล้วก็สู้ สู้กันต่อไปอย่ายอมแพ้
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าทีมงาน เทศบาลตำบลฉลอง มูลนิธิพี่อสมนะคะเพื่อนๆของเราทุกๆคนนะคะ
บางครั้งดูแววตาก็รู้ว่าเขาแบกความลำบากไว้ขนาดไหน ภายนอก บางครั้งคุณมองว่าผมมันเลว แต่จิตใจผมอาจจะดีกว่าคุณก็ได้ อย่ามองข้ามจำไว้ 2โอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ของวันนี้หน่อยครับที่เจ้าแหลมได้โพสต์ทาง Facebook นะครับวันนี้สถานการณ์เป็นยังไงมั่งครับเจ้าแหลม
สวัสดีครับ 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 ก็โดยรวมนะครับก็ประสบความสำเร็จมากเกินที่ตั้งไว้ครับ
ครับ
จากเงินสมทบจากเพื่อนๆแล้วก็ชาวบ้านแถวพื้นที่ตรงนี้ไม่เคยรู้จักกันแต่ก็มาเพิ่งรู้จักกันวันนี้ก็มาช่วยกันทำกับข้าวนะครับ
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จครับผม
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะโกแหลมนะ
ครับผมครับผม
เป็นไงวันนี้รู้สึกตื้นตันใจหรือเปล่าครับ
ก็ขนลุกครับขนลุกขนลุกเดี๋ยวเป็นประทัดครับประทัดครับ
อ๋อ
สิ่งของที่ได้มาพอกับที่คนที่มาครับ
ครับ
พอครับ
พอจะมีชื่อร้านที่เขารับบริจาควันนี้ไหมครับสักเล็กน้อยร้านไหนมั่งครับ
เดี๋ยวติดตามหน้าเฟซบุ๊กเดี๋ยวเยอะมากครับเยอะมาก
เอา โอเค
ก็เป็นหัวเรือใหญ่ก็มีก็เฮียกีมิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็จัดจ้านภูเก็ตนะครับแล้วก็เจ้าเอ๋ดำนะครับที่
ครับ อ่า
ร่วมหัวจมท้ายกันมาทุกรายการ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเป็นกีฬาก็โอลิมปิกตลอด
ใช่ใช่ครับครับโอเคก็แหลมขอบคุณมากครับ โอเคมีอะไรจะฝากเลยไหม
ไม่มีอะไรครับก็จะรวบรวมกันอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแจ้งทางเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่งว่าจะพูดวันไหนนะ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็จะมี3-4 คนเนี่ยเดี๋ยวก็จะโพสต์ทางเฟซบุ๊ก
โอเคครับน้องเกียรติประธานจัดจ้านครับผม รู้สึกเป็นไงมั่งวันนี้
ดีใจครับพี่ที่ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายรวมกันครับ
ครับ
มีโอกาสหน้าแน่นอนครับพี่
โอเค
ครับสวัสดีครับเจ้าเอ๋ครับผม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับ ที่มาช่วยกันตั้งแต่ตอนเช้านะครับฝนตก2-3 รอบ
ครับ
ยังอยู่กัน ครับผมยืนหยัดอยู่เต็มที่ครับผม
โอเคครับมีอะไรฝากอีกไหมครับ
ฝากรถซิ่งด้วยนะครับ
ครับ
ยังมีนะครับรถซิ่งรถดีนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับเราก็ไม่มีทีมงานว่าทีมงานไหนนะครับ
ครับ
คิดแค่ว่าไม่ว่าจะมาจังหวัดจากจังหวัดไหนก็วัยรุ่นภูเก็ตทุกคนครับ
ใช่ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ
ครับ
คนแก่ภูเก็ตก็ได้นะเพราะว่าประมาณ5
ครับ
แก่กว่าเพื่อนนะครับ
แน่นอนเลยครับ
ขอให้ภูเก็ตสู้ทุกคนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องเกียรติยังไม่พูดเลยเอาพูดเลย อะไรขี้เขินจัง ขี้เขินจังพูดแล้ว
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับทางทุกๆคนเลยครับผม สวัสดีครับ พร้อมครับผม เลขอะไรครับผมเลขอะไรครับ
พี่อย่าบอกใครนะ
35 กับ 639 ไม่บอกใครไม่ได้เดียว
นี่ดูกันชัดๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ตามสิครับตามสิครับ